ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ เราอยู่กันที่ปากร่องน้ำปานาเระนะครับ ซึ่งข้างหลังข้างหลังของตัวนี้นะครับ คือ jetty ปากร่องน้ำปานาเระนะครับ มีหน้าที่กันทรายที่เคลื่อนตัวขนานชายฝั่งนะครับ เราจะเห็นว่า ข้างหลังฝั่งเนี้ยนะครับ ถ้าดูจาก Google Map เนี่ยมันจะงอกนะครับ ฝั่งด้านใต้เนี่ยจะงอก ส่วนฝั่งด้านเหนือเนี่ยก็จะเกิดการกัดเซาะนะครับ แต่ปัญหาที่นี่ที่มันหนักก็คือว่า jetty มันไม่ได้ยาวมากนะครับ ทรายมันล้น jetty นะครับ แล้วก็เข้ามาปิดทับ ปากร่องน้ำทำให้ชาวประมงเนี่ยไม่สามารถที่จะ สัญจรได้นะครับ ซึ่งโดย concept ในการสร้าง jetty เนี่ยจริงๆเนี่ยในทางวิชาการเราควรจะต้องมีมาตรการที่เรียกว่า sand bypassing เพื่อที่จะ เยียวยาการกัดเซาะฝั่งด้านนู้นนะครับ แต่ว่ามาตรการนี้ไม่เคยเกิดขึ้นนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือว่าหาดอีกฝั่งหนึ่งงอกหาดอีกฝั่งหนึ่งกัดเซาะในขณะที่มันงอกมาเรื่อยๆ ตรงนี้ก็ติดจนเต็มก็กระทบกับชีวิตชาวประมง สองร้อยสี่สิบ กว่าลำที่จอดเรืออยู่ในในในอ่าวของปานาเระ